เคลียร์
ใครจะเป็น ต้องถามว่าใครจะเป็น
ใครจะเป็นคนวางระเบิด
นี่กระสุนจุดสี่ห้าไม่มีแล้วเหรอ
เจอคนวางระเบิดแล้วกำลังขึ้นรถแล้ว
ใครตัวเบาสุด
ตัวผมอ่ะไม่แทบแทบจะตัวเปล่าเลย
เออเออคนที่ไม่ได้ทำอะไรไปเลยอ่ะเขาก่อหนักมา
แต่ปัญหาคือคนวางต้องมีคนไปส่ง
ต้องมีคนคอยคุ้มกันน่ะแล้วก็ย่องเข้าไปให้ได้ง่ายๆนั่นแหละ
เพราะว่าแม่งทั้งผีทั้งหมาทั้งอะไรก็ไม่รู้
แล้วเก็บเสียง
ก็ก็ให้ sniper คุ้มกะลาหัวอยู่แล้วเดี๋ยวผมเดินเข้าไปด้วย
ถ้าซุ่มๆอยู่แล้วแม่งเสือกจามนี่แบบเร็วมากเลย
สะดุ้งกันทั้งไงเนี่ยเลย
พี่โฟพี่วัดยัดไว้คันไหนคันนู้นเหรอ
เออรายงานล่าสุดไม่ตรวจพบความเคลื่อนไหวอะไรเลยเงียบมาก
ไม่เขาไม่จุดไฟกันเลยเหรอ
ไม่อันนั้นใช้ไหนกัน
เราก็
แต่ว่าระเบิดก็น่าจะใกล้หมดละมั้ง
คิดว่าระเบิดไปหลายลูกมากใต้น้ำอ่ะบอกคำเดียวที่เหยียบกันอ่ะ
โอเคเริ่มเริ่มเริ่มมีเริ่มเห็นบ้างแล้ว
ลูกซองเอาไปใช้มั่งก็ได้เยอะจะตายเต็มบ้านเลย
อย่างผมมาพกมาเนี่ย
ถ้าลูกซองอยากยิงระยะไกลเอาลูกสีดำไป
เอาเหรอ
แต่ถ้าอยากยิงยิงคูยิงอะไรก็ใส่ลูกเขียวอ่ะยิงคูไปก่อนก็ได้ถ้ากลัวไม่โดน
แต่ลูกแดงมาดิ
ถ้าลูกแดงก็ต้องระยะกลางๆอ่ะพอได้อยู่
เอาให้ได้วันนี้เอาให้ได้
อยู่ตรงไหนอะพี่ ต้องการไนท์มาเลยตอนนี้อยากยิงมันละ
พี่พี่แบงค์เอาอะไรมามั่งอ่ะ
ใจเย็น
พี่มีธนูปืนพกแล้วก็มีด
พี่เอามาพี่เก่งเอามาให้แล้ว
ฮะ
ไม่ผมลืมเอาหยิบธนูระเบิดไหมพี่ชุดหนึ่ง
อ๋อ
พี่จะได้ยิงเข้าไปในบ้านเวลามันอยู่นิ่งๆอ่ะยิงได้อ่ะ
เออ
หรือจะให้ผมไปแป๊บเดียวไปเอา
ไม่ไม่ต้องอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เรา
สร้างไว้ห้า
มาแล้วไม่หันหลังกลับแล้ว
มีมีมีใครมีที่ตองมงตัดไม้ไหม
มีเนี่ยใครยาวใครยาวตัดอะไรตัดต้นไหนมามา
ผมผมผม
ก็ได้เอาตัดได้ละ
เฮ้ยไงต้องเสร็จพี่ ถ้าผมได้ไประเบิดไปโยนใส่หน้ามันสักลูกอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ใครตัวเปล่าๆวิ่งไปวางระเบิดไว้หน้าบ้านนะแล้วก็
ได้ผมจัดให้ได้
เดี๋ยวจะเกิดได้กี่รอบอ่ะ
รอบสุดท้ายแล้วพี่
เกิด เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเช็คอีกรอบแน่วิ่งเช็คอีกรอบ
ให้พี่วิ่งเช็คก็ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ไปเจอแล้วก็เชื่อเลย
แต่เมื่อกี้คือตายเพราะลูกระ
ใช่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 
แต่ปลาแม่น
ถ้ามันเห็นน่ะถ้ามันเห็นน่ะมันน่าจะยิงนะมันไม่น่าจะปาระเบิด
ไม่น่าปลาเพราะปลาเราไม่รู้ว่าระยะมันไปตกไหนไง
อืม มันจะมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงเนี้ย
ตอนแรกผมได้ได้ยินอ่ะกี้ เปิดเออก็เลยไม่ได้ตู้ไม่นั้นแหละ จบแหละ ผมไปกู้ของได้ปะวะ
กิ้ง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 เงี้ยเหรอแล้วก็ปั๊ม
ต้องไปหลังเขาอ่ะ
ไม่ใช่กิ้งอย่างนั้นพี่แค่แบบเหมือนถอดสลักเหมือนเสียงถอดสลักอ่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ค่อยเอะใจอะไรอ่าบึ้มไปนั่นแหละรู้เลย แล้วอย่างแม่นด้วยนะประเด็นน่ะ
จะเช้าแล้วนะ
คือมันโยนตามเสียงเท้าเปล่า
ไป เวทอะไรแดง พี่ซอมบี้หรือระเบิดวะน่ะระวังระเบิดในป่านะผมเห็นอะไรแดงๆไม่รู้อ่ะ
ซอมบี้ซอมบี้ถ้าเป็นแดงๆอย่างนั้น
มันผมไม่เห็นศพนะมันไม่ใช่เหมือนมันเหมือนศพอ่ะ
อย่าพิมพ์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 เรา
Are you still
ค่อยค่อยพิมพ์ทีเดียวตอนบ้านมันแตกอ่ะ
เออใช่พร้อมกันให้มันไปดูคลิป
แล้วของ
ไม่เห็นที่อะไรเลยเดี๋ยว มืด
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมกำลังคานไปแถวของ คานหรือนั่งยองไปดีวะนั่งยองนะ
มิดยู ถามหาถามหา การถามหาด้วย
skill พิมพ์แม่งดีจริงๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาให้ยับเลยกูเข้าไปถึง
ไปถอดชุดก่อนดีกว่าแม่ง
เอาของเล่นพิเศษไปให้เดี๋ยวของเล่นพิเศษไปให้พี่แบงค์ต้องชอบแน่ ยิงดักไปเลยวิ่งปั๊บยิงปั๊บเลย
นะ
พี่ มีคนขยับอยู่ข้างๆผม ระวังนะพี่ชิบะ
ฮะ ข้างใคร
มีเหรอ
เห็นนั่นนั่นซ้ายผมไหม
ข้างแคทอ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ด้านซ้ายมือผมเนี่ย ผมได้ยินเสียงหญ้าขยับอ่ะ
ซอมบี้เปล่าหรือพวกอะไรเปล่า
หมา
มันออกมาตอนไหนอ่ะมันออกมาตอนไหน
อ๋อพี่เห็นชิบะแล้ว
ตอนอยู่เลิฟมี
ผมกำลังมาถึงศพผมกำลังมาถึงศพ
คุณไม่ชอบฉันเหรออะไร
แล้วจะวางซีโฟยังพี่
ยังยังอยู่ที่พี่
ยังรอรอขอป่า
หาประตูคู่ก่อนอ่ะหาประตูที่มันติดกันแบบเชื่อมต่อบ้านที่มันไปบ้านหลักกับบ้านรองอ่ะไอ้
อ่าผมว่าน่าจะเป็นฝั่งไอ้นั่นนะฝั่งพวกพี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์กับพี่เก่งอ่ะน่าจะฝั่งนั้น
กำแพงอ่ะมันต้องมีสองกำแพงติดกันอ่ะ สาม
แม่น้ำอยู่ทุกอย่างเงียบครับ
พี่ลองไล่กำแพงดูตรงไหนเป็นทางเชื่อมที่มันเป็นทำเป็นติดไว้กันไม่ให้ลงไปบ้านหลักด้านล่างอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็ได้ให้พี่ดูมาเอาไอ้พี่มาเอา เอ้ยยิงใครยิงใคร
พี่โดนยิงพี่โดนยิงโอ้
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
พี่มันอยู่ตรงพี่
ข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ
เออเออใช่น่าจะ
โอ้ทำไมเป็นแดงวะ
ใช่เก่งพี่เก่งเห็นป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พี่แตกเหรอ
แตก
ตอนนั้นไม่มีระเบิดใช่ไหมไม่มีระเบิดใช่ไหม
ไม่มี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 วิ่งแล้วล้อซ้ายไปเลยล้อซ้ายกำแพงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนพี่จะดูว่ามันวิ่งมาหาตรงพี่ป่ะพี่อยู่ตรงเนินหิน
ระเบิดนะจะวางระเบิด ซี โฟ นะ
เนินหินเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
จะวาง ซี โฟ นะวาง ซี โฟ นะ
วางเลย
เออวางเลย
เออวางเลยวาง
บ้านด้านหลังมันสร้างล้อมไว้เหมือนกันนั่นน่ะบ้านด้านหลังอ่ะมันล้อม
ถ้าเกิดจะวิ่งไปวางแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าค้างดิเฮ้ย
กำแพงพังกำแพงพังไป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 
ไปไปไป
ชาร์จใครชาร์จเข้าไปเลยใครจะถือปืนชาร์จเข้าไป
กูเสือกตายก่อน
ผมเอง
โอ้พังเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่นี่แหละว่าหามหน้า ซี โฟ แหละ
ไปไปไปใครใครถือลูกซอง
ดอกไหน
ผมมาแล้ว
ดับเพลิงไว้ไหน
พี่เก่งเอาพี่ตายเลยเหรอพี่ยอมตายเหรอมันอยู่ข้างบนหินนะระวังหลังหลังเราเข้านะ
อ่ะพี่เก่งเตรียมตัวมาเกิดมาเกิดมาเกิด
โอ้โห
ตายไหมน่ะ
ตาย
ผมตายผมตายเฮ้ยไม่ตายตายเพิ่งตาย ที่สลบ
นะไม่ตายเหรอ
ไม่ว่าเหลือมันนะตัวหนึ่ง มันกำลังจะมามั้ง
พี่เห็นละพี่เห็นละ
เสื้อขาวเสื้อขาว
พี่รู้ผมเลยเอาปืนผมไป
แล้วมันปิดประตูอัดแล้วปิดประตูหนีแล้วปิดประตูหนีแล้ว
เฮ้ยมันยิงกูโอ้โหเฮียกำลัง search ศพอยู่โอ้ย กูมีถ้ากูมีของหรือกูมีของแล้วปืน
พี่เก่งระวังพี่เก่งระวังมัน มันเหลือตัวเดียวครับที่ดูใช่ไหม
น่าจะ
ระเบิดไม่ใช่พี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์อยู่ไหนละ
กำลังไป
อยู่กำลังคาบธนูอยู่
พี่ครับ ระวังโดนยิงหัวนะที่แบบ
ผมล็อกเป้าผมล็อกเป้าไม่อยู่
ล็อกไว้ล็อกไว้เดี๋ยวพี่จะยิงลอดเข้าไปดูคิดว่าจะยิงได้ไหมวะ เห็นเหรอเห็นคนเหรอ
หมาไอ้เหี้ย หมาคุณฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลกูจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ระวังนะระวังนะอุ้ย
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นพี่หลบไปก่อน
แม่งให้แตกกู้ศพหน่อยกู้ศพหน่อย
ไอ้สัตว์ มันเลี้ยงหมาไว้เนี่ย
นี่
แม่งไงพี่แบงค์ช่วยทีหมา
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหาพี่ดิ
อ๋อไปไง
พี่เพิ่งตีไปตัวหนึ่งเลย ตรงนั้นมีหมาลืมบอก
แม่ง ช่วยที
พวกกูลืม reload กูจะยิงอะไรเนี่ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ยิงใครยิงใครยิง
ไปไปยังไปยัง
ผมยิง
โอ้
ยโอ้ยเฮียระเบิด
ระเบิดใคร
โอป้าไหม
โอป้าโดนระเบิด
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดขว้างระเบิดขว้าง ไม่ใช่กับระเบิด
ขว้างมาเหรอ
เออ
เฮตี้เราโยนนะเหรอ
ที่เราโยน
ฮัลโหลเวลาใครวิ่งกูว่า
ตีตีตีกูโยนตีกูโยนตีกูโยน
ไอ้นี่ด้วยดิ บอกด้วย
เอ้ยมันยิงว่ะมันยิงว่ะ
เหี้ยยิงแล้ว
ยิงกูดิยิงกูดิ
ตู้ไหน
เอ้ยยิงกูดิ
ตู้ซ้าย
ยิงจากไหนพี่พีท ยิงจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้พี่อยู่ทุ่งกว้างเลยมันมาจากไหนไม่รู้
โหแล้วอยู่ที่กว้างจะหาไงอ่ะ
นี่เอา อาร์ บี เค
ซ้ายขวาไม่มีเลยเหรอไม่มีทางนี้เลย
มันเห็นเหรออยู่บ้านแล้วมันเห็น
ทะลุนะทะลุนะ
ต่อไปโอ้ยเฮ้ย มาดิ
มันเห็นยังไง
หลบหน่อยหลบหน่อยคนวิ่งกันหลบหน่อย
โอ้ย
เฮ้ย
แต่ไม่ได้
ไป
แตก
เฮ้ยเหยียบระเบิดอ่ะ
อะไรอีกอะ
เหยียบระเบิดหรือว่าอะไร
ไม่ไม่มีเสียงเหยียบระเบิดนะ
เออไม่มีเสียงเหยียบระเบิดมีแต่เสียงยิงมานิดเดียวอ่ะแล้วก็แตกเลยเฮีย
ไม่เสียงยิงอะผม
มันปาระเบิดออกมาปะ
ไม่ใช่แล้ว
เพราะตรงนี้ผมเดินหลายรอบแล้วไม่มีนะ
มึงเห็นเหรอ
เอา lockpick ไหม
แล้วมันไม่มายิงซ้ำเลยเหรอมันยิงแค่นั้นนะ
เอา lockpick ไหมพี่
ถ้ามันมาจากด้านหลังจริงมันก็ต้องมาเห็นทุกคนมันก็ต้องยิงอะนะมันไม่ยิงอะ
แม่งยิงแบบปัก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 แตก
เออแต่มันไม่
เนี่ยอะไรวะเห็นได้ไง
แต่มันไม่เข้ามาคืออะไร
เออ
เห็นได้ไงวะเนี่ยยืนอยู่เนี่ยไม่เห็นเฉยเลย
เอา lockpick ไหมพี่
ถามจริงไม่เห็นเหรอ
ฮะ
พี่เก่งถามอะเอาเอาเอา
มาก็ได้ ใส่มาเยอะๆเลยเอาด้ามดำมาเยอะๆเลยเยอะๆก็ advance กล่องก็ได้ช่างมันจะเสียก็
ของคลาส
หรือว่าเห็นวะเนี่ยมันเป็น night vision ข้างบนไม่ได้
Night vision ผมหมดอีกแล้วอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปฟาร์มกันพี่ช่วงนี้มันอัตราดอก
โย
เอ สี่ มีเยอะแยะ
กี่คนตอนนี้ในเซิร์ฟสิบสองคน
เรากี่คนวะ
เราหก
เจ็ดแปดเนี่ย
พี่ดูหลังดีกว่า
ไม่โผล่มาแล้วไม่โผล่ไม่โผล่มาแล้ว เฮ้ยแม่งเฮ้ยลูกซองไม่โดนโดนอยู่โดนอยู่
เฮ้ยมัน มันยิงรัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ผมยิงลูกซองไปมันเป็นปืนกลผมยิงไปโดนอยู่เมื่อกี้กระสุนโดนแต่ไม่น่าเจ็บมาก
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
น่า
มันเห็นว่ะ
มันเห็นมันเห็น
โอ้โหแตกไอ้เหี้ยแล้วมันยิงแม่นเกิน
เฮ้ย
ฮัลโหล
เกินไป
กูใส่หมวกด้วยนะ ฮัลโหลกูใส่หมวกหมวกหนาด้วยนะ
ย่องเข้าไปเอ้ามันยิงทางซ้ายพี่เหรอที่พี่อยู่นะ
เออ
ใช่ใช่
กูใส่หมวกหนาโอ้ของแม่งฟูมากไอ้เหี้ย
แม่นจริง
ตรงหลังเป้าอะหลังเป้าอะหลังเป้าด้าน
เดี๋ยวนั่นแหละ
อ๋อ
หลังเป้าเลยหลังเป้าเลยหลังเป้าข้างบ้านทางซ้ายอะ
โอ้ยเหี้ยไม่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 ใช่แล้วไอสัตว์เข้าหัวเลย ดอกเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เข้าหัวเลยกูใส่หมวกตลอด
ไม่ใช่แล้วพี่ มัน แล้วพี่แอบหลังไฟพี่ไม่แอบที่มืดใช่ไหมเมื่อกี้
กูใส่เกราะด้วย
เฮ้ยสองคนไอ้เหี้ย สองคนมันยิงรถ ชุดแน่น เหี้ยรถรถไหม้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  ชุดแน่นด้วยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
อยากในบ้านอีกตัวหนึ่งอ้อมมายังไงเนี่ย
รถระเบิดนะรถระเบิดรถระเบิด
เล็กตัวหนึ่งอ้อมมายังไงพี่ดิวก็ดักอยู่ไม่ได้ยินเสียงนะ
ระเบิดสองเลยวะน่ะรถอะน่าจะสองเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันอ้อมมายังไงตัวชุดนักโทษอะมาจากไหนอะ